หนูหนูตามหาพี่รหัสเจอหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ
เดี๋ยวครูจะพาหนูไปตามหาพี่รหัสนะคะ
ฮะ
หนูอยากฝากบอกอะไรพี่รหัส พี่ให้คำใบ้อะไรมาก่อนนะ
พี่ พี่ให้พี่ให้คำใบ้เนี่ยไอชอบสีชมพูกับช่องของกุ๊กกิ๊กหนูอยากบอกว่าพี่ให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะหนูอยากกินของไอหนูอยากกินขนมมากกว่า
อ๋อ หนูอยากกินขนมมากกว่า
ไม่เอามา
หนูมีอะไรอยากบอกพี่รหัสไหมคะ
ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะสำหรับของที่พี่ให้หนูมา หนูดีใจมาก
โอเค
หนูให้หนูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะไปบอกให้นะ เดี๋ยวครูจะไปบอกพี่รหัสให้นะคะ
โอโอเคค่ะ
บอกบอกพี่รหัสหน่อยค่ะ I love you
Love you นะคะ จูมา
ตอนนี้หนูตามหาพี่รหัสเจอหรือยังคะลูก
เจอแล้วค่ะ
พี่รหัสหนูชื่ออะไร
ชื่อแอมค่ะ
แอมไหนอะ
แอ้มชลธิชาค่ะ
อะไรนะแอมอะไรนะ
แอ้มชลธิชาค่ะ
พี่ชาย
แอมชนทิชา
ค่ะ
พี่ให้คำใบ้อะไรมาหนูทำไมมั่นใจว่าเป็นพี่แอม
พี่ชอบสีชมพูชอบของกุ๊กกิ๊กแล้วก็มีบางอย่างที่เหมือนหนูค่ะ
มีบางอย่างที่เหมือนหนูอะไรที่เหมือนหนู
ค่ะ ชื่อค่ะ ชื่อ แล้วก็เป็นเพศเดียวกันค่ะ
ชื่อ เพศเดียวก่อนเอาเพื่อนแล้วเป็นผู้ชายเหตุจังไหน
ค่ะ บ่ได้ค่ะ
ฝากบอกอะไรพี่แอมคะ
บอกว่าคราวหลังเอาให้เนียนกว่านี้นะคะ
โย
อะไรนะ อะไรนะเอาใหม่
คราวคราวหน้าเอาให้เนียนกว่านี้นะคะ
อะไรเนี่ยลูก
เออคำใบ้ค่ะ แบบว่าพี่เขาโกหกว่าอ๋อน้องรหัสพี่เขาเป็นผู้ชายค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มีอะไรฝากบอกพี่แอมอีกไหมคะ
รีบกลับมานะคะ เตรียมหน้าขาวเลย
เจอกันค่ะมาสิ
ค่ะ เจอกันค่ะ
จัดหนักจัดเต็มแน่นอน
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
love love ค่ะ ติดตาม TikTok อยู่นะคะ
นะคะ น้องเหลือที่ว่างมาให้พี่รหัสอยู่นะคะ พี่รหัสจะมาถ่ายรูปตอนไหนคะ
ไม่ใช่ครูหนูก็คุย
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ติดตาม TikTok ครูด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะ